ตื่นเต้นค่ะก็
เตรียมตัวยังไงบ้างครับ
โอ้ เตรียมตัวยังไง ก็ เหมือนทั่วไปแหละค่ะ เก็บของนู่นนี่นั่น แล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะไปแข่งที่จีนค่ะ ตั้งใจจะไปเอาแชมป์ค่ะ ฝากเชียร์พวกหนู U14 16 19 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้ผมไปจีน ผมไปครั้งแรกผมรู้สึกตื่นเต้นมากครับ ไปเป็นปีที่ 2 แล้ว ไปจีนผมอยากกินหม่าล่าครับ อย่าลืมติดตามเชียร์ผมคอร์ฟบอล U14 ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นวันที่เราต้องไปจีนเพื่อไปแข่งขันค่ะ แล้วก็ถึงหนูอาจจะบาดเจ็บนิดนึง แต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ จะเอาที่ 3 หรือว่ามากกว่าที่ 3 มาที่ประเทศไทยให้ได้ค่ะ สู้ๆ
ไปจีนผมอยากไปกินชานมไข่มุกครับ เขาบอกว่าชานมไข่มุกอร่อยครับ ฝากติดตามเชียร์ U14 ด้วยนะครับ
ไปกินถังหูลู่ครับ
เอาไม่ไปแข่งขัน
เอาไปแข่งด้วยครับ <laughs> ฝากเชียร์ U14 ด้วยครับ เชียร์ทุกคนด้วย
ตั้งใจไปคว้าชัยที่เมืองจีนครับ น่าจะ top 3 หรือน่าจะที่ 2 ครับผม ก็อยากไปกินข้าวต้ม อยากไปกินโมจิอะไรเงี้ยครับผม กินน่าจะแซ่บน่าดูเลยครับ ก็ฝากติดตามเชียร์ทีมชาติไทยพวกของเราด้วยนะครับ ที่จะไปแข่งที่ประเทศจีนนะครับ ในรายการคอร์ฟบอล U19 U16 U14 ครับผม แชมเปี้ยนชิพ 2025 ครับ
เล่น U19 นะคะ อยากไปดูบรรยากาศที่จีนค่ะ แล้วก็อยากไปดูบ้านเมือง แล้วก็อยากเห็นหิมะด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่าตกไหม ไม่รู้ว่าฝนตกหรือว่าหิมะตก แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ หนูตั้งใจไปแข่งมาก คือแบบอยากแข่งมากตอนนี้คือใจเต็มร้อย ที่หนึ่งที่หนึ่งไม่ได้ที่หนึ่งไม่เป็นไร แต่ว่าส่งกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
ตั้งใจไปเอาแชมป์ค่ะ ต้องได้ถ้วยกลับมา อยากไปเที่ยว <laughs> เที่ยวเดินเล่นตามเมืองอะไรค่ะ อยากไปจีนมานานแล้ว เดินเล่นที่ไหนก็ได้ขอให้มีเพื่อนไปด้วยกันก็พอค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตั้งใจจะไปเอาที่หนึ่งที่สองที่สามค่ะไม่ก็ขอให้ติด1 ใน 3ค่ะ อยากไปกินหมาล่าค่ะ เพราะว่าชอบกินหมาล่าค่ะ แล้วก็อยากไปดูหมีแพนด้าค่ะ อย่าลืมเชียร์พวกหนูด้วยนะคะ รุ่น 14 16 แล้วก็ 19 ปีค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้
ตั้งใจที่จะไปแข่งขันกีฬาคอร์ฟบอลค่ะ แล้วก็ไปคว้าเหรียญทองกลับมาค่ะ มีสิ่งที่อยากทำด้วยนะคะคือว่าหนูอยากไปลองกินหม่าล่าของที่จีนต้นตำรับมากๆค่ะอ๋อแล้วก็ช่วยรบกวนติดทุกคนนะคะ ติดพ่อพ่อแม่แม่ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ติดตามเชียร์พวกเราด้วยนะคะคอร์ฟบอลรุ่น 14 16 ปี แล้วก็ 19 ปีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ไปแข่งค่ะเอาแชมป์ค่ะ
ไปแข่งคอร์ฟบอลเอาแชมป์ค่ะ
อยากไปเที่ยวค่ะ แล้วก็ไปซื้อของกินของใช้ค่ะ
ตั้งใจไปหาเพื่อนค่ะ แล้วก็ไปกินค่ะ
ฝากเชียร์พวกหนูด้วยนะคะ U16 ค่ะ
ฝากเชียร์ทีม U16 U14 U19 ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็ U19 นะครับ อยากกินหม่าล่าเหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นต้นตำรับของทุกที่ครับฝากติดตามเชียร์
ให้กำลังใจพวกเราด้วยครับ
ฝากติดตามเชียร์ U14 16 19 ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ไปแข่งแล้วก็ไปเที่ยวที่ประเทศจีน ก็ไปกินหม่าล่าไปเที่ยวป๊อปมาแล้วก็ตั้งใจไปแข่งด้วย ไปแข่งค่ะ แล้วก็ไปดูแพนด้าค่ะ ฝากติดตามเชียร์พวกเราด้วยนะคะ
การไปแข่งครั้งนี้ไปที่จีนผมจะไปคว้าแชมป์มาให้ได้ครับทำได้เต็มที่แน่นอนครับ จะต้องเอากลับมาให้โรงเรียนแล้วก็จารย์อ้อนให้ได้ครับ โรงเรียนเทพศิรินทร์ครับ เป็นลูกศิษย์จารย์อ้อนครับจารย์สอนมาครับ
ไปเอาแชมป์ครับ
แล้วนอกจากแชมป์แล้วทำอะไรอีก
อยากไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนครับ โดยเฉพาะอันดาโตเกียวครับ
นานนะอยากไปจีนไปเอาแชมป์เหมือนกันครับ ก็ขอฝากติดตามเชียร์คอร์ฟบอลไทยแลนด์ด้วยนะครับ
อยากจะฝากนะครับคนไทยทุกคนนะครับร่วมกันส่งแรงใจเชียร์นะครับให้กับนักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทยนะครับคอร์ฟบอลของเรานะครับในรุ่น U14 U16 แล้วก็ U19 นะครับที่เล่อซานนะครับในสัปดาห์นี้ขอบคุณมากครับ
ช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจไปเชียร์เด็กๆ รุ่น U16 ปีนี้เราจะคว้าแชมป์มาให้ได้ค่ะ ลบคำสบประมาทว่า U16 ไม่ได้แชมป์เราต้องได้แชมป์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตั้งใจไปเอาแชมป์ครับไปเอาแชมป์ที่จีนรอบนี้กลับมาเป็นของขวัญให้ประเทศไทยครับ
จะไปไหว้พระเขาบอกมีพระองค์ใหญ่ที่นี่ใช่ไหมที่เล่อซานมีพระองค์ใหญ่อ่ะมันจะไปไหว้พระหาเลิกหาชัยให้ทีมเรา เด็กๆก็ขอให้สู้แล้วกันเพราะโค้ชก็สู้อยู่แล้ว อยู่ที่เด็กๆนะถือว่าเป็นการหาประสบการณ์บางคนก็ยังใหม่อยู่เลยใหม่กิ๊กก็คาดว่าจะดีกว่าตอนที่อยู่เมืองไทย
ก็ดูแล้วนักกีฬาก็มีความพร้อมนะสตาฟโค้ชนะก็มีความพร้อมในการที่จะทำทีมกีฬาทั้ง U14 16 และ 19 ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็เชื่อว่าเกมการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยทีมไทยน่าจะมีเหรียญรางวัลกลับมา แล้วก็อาจจะมีเรื่องของนักกีฬายอดเยี่ยมรายบุคคลก็น่าจะมีโอกาสค่ะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะในแต่ละแมตช์นะคะที่นักกีฬาลงทำการแข่งขัน ก็จะเริ่มแข่งขันตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะก็ฝากให้ผู้ติดตามชมนะคะทางบ้านนะคะหรือว่าคนที่สนใจในกีฬาคอร์ฟบอลเนี่ยเข้าไปชมได้นะคะในไลฟ์นะคะ YouTube ของ IKF นะคะเพราะนั้นก็ขอให้กำลังใจแล้วก็เชียร์นักกีฬาชุดนี้ด้วยค่ะทั้ง U14 U16 และก็ U19 ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะก็การไปแข่งขันครั้งนี้ก่อนอื่นเลยนะ Key man ที่สำคัญที่สุดของเราอ่ะคือโค้ชในที่นี้คืออาจารย์อ้อนนะคะกันพิรมกองศรีซึ่งดูแลเด็ก ที่ไปครั้งนี้นักกีฬา 31 คนนะคะแล้วก็มีผู้ช่วยโค้ชก็คือสมายสบายนะคะอาจารย์ตู่นะคะอาจารย์กร ที่มาช่วยเหลือกันแล้วก็ทำให้ปีนี้เนี่ย เราคิดว่าเรามีความเข้มข้นมากขึ้นเพราะว่าหนึ่งเลยนักกีฬาแทบทุกคนเคยผ่านประสบการณ์การแข่งขันแล้วก็การฝึกซ้อมกีฬาคอร์ฟบอลมาก่อนในขณะที่ปีที่แล้วเราไม่มีเลยเด็กบางคนยังไม่เคยเล่นเลยนะคะแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยเราก็ประสบความสำเร็จนะคะที่สามารถคว้าได้ทุกU14 เราก็ได้เหรียญนะ U19 เราก็ได้เหรียญเราได้ประเภทบุคคลด้วยเพราะฉะนั้นในปีนี้เราเลยคาดหวังไว้เยอะค่ะเพราะว่าปีนี้เรามีการเตรียมตัวก่อนล่วงหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมนะคะที่อาจารย์อ้อนฝึกซ้อมเรามีการไปเก็บตัวที่ชลบุรีอันนี้เป็นอันหนึ่งที่ทำให้พวกเรามั่นใจว่าการไปครั้งนี้น่าจะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราน่าจะคว้าเหรียญกลับมาเราจะทำให้ดีที่สุดค่ะตามเชียร์แล้วกันอยากให้เชียร์นะคะอยากให้เชียร์นะคะเด็กไทยไม่แพ้ใครในโลกค่ะ
ครับในฐานะหัวหน้าคณะนักกีฬาที่เดินทางไปจีนครั้งนี้นะครับ แล้วก็ดร.สายผู้จัดการทีม เราคาดหวังว่าเราจะได้ประสบการณ์ดีๆให้กับเด็ก อย่างน้อยที่สุดก็คือการเห็นการจัดการแข่งขันระดับชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้นะครับ ให้เด็กๆได้มีประสบการณ์ แล้วก็ได้เรียนได้ไปดูกับ ทีมระดับต้นๆของโลกอย่างไต้หวัน แล้วก็จีนซึ่งมาแรงมากแล้วครับรวมทั้งฮ่องกงแล้วก็มาเลเซียและอีกหลายๆประเทศ การแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้เนี่ยเราคาดหวังว่าเราจะได้ ประสบการณ์ที่ดีให้กับเด็กๆนะครับ แล้วก็ รวมทั้งสตาฟทีมงานจะได้เห็นการจัดการแข่งขันระดับโลกด้วยนะครับ ที่ประเทศจีนครั้งนี้ครับ
ค่ะในฐานะผู้จัดการทีม U14 นะคะไทยแลนด์ของเราก็เชื่อว่าเด็กๆทุกคนนะคะมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจที่อยากจะเอาชัยชนะกลับมาแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเด็กๆค่ะเด็กๆทุกคนอดทนแล้วก็มีวินัยแล้วก็ฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่มากๆค่ะ
ซ้อม 6 โมงเช้า เลิก6 โมงเย็น
ค่ะ
วันเลย
ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนทีม U14 U16 แล้วก็ U19 ด้วยค่ะ
ตามเชียร์นะครับ ตามเชียร์
เราหวังว่าเราอยากได้อย่างน้อยเข้าชิงนะคะแล้วก็เพื่อเป็นความคาดหวังที่จะให้เด็กทุกคนในที่นี้นะคะได้มีโอกาสนะคะขอทุนจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาตินะคะสำหรับการได้เหรียญครั้งนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณไปยัง นายกนะคะ สมาคมกีฬาคอร์ฟบอลแห่งประเทศไทยค่ะแล้วก็ขอบคุณเลขาที่ช่วยประสานงานค่ะขอบคุณคุณเพชรนะคะอันนี้ key man เลยนะคะที่ช่วยหาผู้สนับสนุนให้เราค่ะแล้วก็ ท่าน ผู้จัดการทีมคุณทรายนะคะที่แบบเอื้อเฟื้อให้เราไปเก็บตัว2วันนะคะก็ทำให้เราได้ดีขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะก็คือคุณขิมค่ะแล้วก็อาจารย์ตั้มนะคะไปให้ความรู้เกี่ยวกับกติกาซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมาแพ้เรื่องกติกาแต่ว่าในปีนี้เนี่ยทุกคนนะคะร่วมมือกันแล้วก็ประสานมือกันนะคะแล้วก็เด็กๆรู้กติกามากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ค่ะก็คือผู้จัดการทีมทุกคนนะคะไม่ว่า พ่อโอมนะคะแม่ยูรินะคะแล้วก็แม่สายรวมถึงผู้ปกครองทุกท่านในที่นี้นะคะที่ให้การสนับสนุนนักกีฬาของเรานะคะทุกๆคนให้ความร่วมมือดีมากค่ะถึงแม้ว่า จะมีอุปสรรคอะไรก็ช่างนะคะผู้ปกครองก็ support เสมอขอบคุณจริงๆค่ะ